สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาทำภารกิจสำคัญ แต่ก่อนจะไปภารกิจที่ว่านั้นขอโชว์ความเป็นจ่าฝูงตัวจริงให้โลกรู้ซะหน่อย ด้วยการขี่เจ้า All New Click หนึ่งหกศูนย์ คันนี้นี่แหละ เห็นไหมครับว่าสปอร์ตเร็วแรงโฉบเฉี่ยวนำหน้าทุกคันจริงๆ ตอนนี้ผมถึงสถานที่ทำภารกิจของผมในวันนี้แล้วนะครับ ผมตื่นเต้นมากๆครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมเนี่ยจะโดนอะไรบ้างวันนี้นะครับ และมาติดตามกันนะครับว่าผมจะโดนอะไรบ้าง
วันนี้พี่เจจะต้องมาเล่นเกมโชว์ความเป็นจ่าฝูงในแบบของพี่เจและ All New Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ เราจะมี keyword ให้อยู่ในกล่องนี้ พี่เจจับได้คำไหนก็พูดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคำนั้นได้เลยครับผม ขอแบบว่าเล่าให้หมดไม่มีกั๊กเลยนะครับพี่เจว่าจ่าฝูงตัวจริงเขาเป็นยังไงกัน
ผมได้คำว่าจ่าฝูง เปรียบกับคำว่าจ่าฝูงครับ ผมก็คงเป็นจ่าฝูงของคนตัวเล็กที่ชอบเล่นฟุตบอลแล้วกัน เพราะว่าเจก็ตัวเล็ก ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลคนอื่นๆที่ตัวเล็กเหมือนเจแล้วกัน แน่นอนว่าถ้าเปรียบจ่าฝูงกับรถ All New Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ เป็นจ่าฝูงของวงการรถสปอร์ต automatic นะครับนำหน้าทั้งดีไซน์และสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
คำต่อไปนะครับ
โอ้โหลึกเหมือนกันนะพี่นะคำว่าโฉบเฉี่ยว พูดยากเหมือนกันเนี่ยชอชิง มันน่าจะเป็นคำที่เหมาะกับผมมากที่สุดนะครับคำนี้เพราะว่าถ้าเปรียบกับผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่มีความว่องไวในสนามชอบทำอะไรไวๆแบบคมๆยิงบอลไม่รู้คมหรือเปล่าแต่ถ้าการใช้ชีวิตผมว่าผมก็คมพอตัวครับแน่นอนว่า All New Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับเขาก็โฉบเฉี่ยวไม่แพ้กันมาพร้อมกับไฟดีไซน์ใหม่ แอล อี ดี รอบคันนะครับมองเห็นทุกเส้นทางคนขี่ก็มองเห็นชัดคนขี่ตามหลังก็มองเห็นรถครับ
อ่ะพี่เจล้วงเลยครับ
จะเป็นอะไรนะเร็วแรงถ้าเปรียบเสมือนตัวผมผมเป็นนักฟุตบอลผมต้องมีความไวต้องมีความเร็วผมยิ่งตัวเล็กด้วยผมต้องไวและเร็วกว่าคนอื่นครับผมเปรียบเหมือน All New Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ อี เอส พี Plus เทคโนโลยีคันหลังเนี่ยขี่ตามเนี่ยไม่มีคำว่าทันนะครับเพราะเราเนี่ยแซงฟู่ไปเลยแรงดีไม่มีตกครับบิดยังไงก็ขึ้นนี่แหละตัวช่วยของจ่าฝูงครับแจ๋ว
คำสุดท้ายแล้วครับพี่เจ
ครับผมแม่ยิ่งถ่ายเยอะยิ่งสนุกเนาะ คล่องตัว ผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่ว่าจะในสนามนอกสนามเนี่ยผมคล่องทุกเรื่องนะครับ ในสนามคือขนาดแบบคู่ต่อสู้เยอะผมก็สามารถซอกแซกไปได้ ผมนี่สายมุดอยู่แล้ว และความคล่องตัวของผมนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับ All New Click หนึ่งหกศูนย์ ที่มีความคล่องตัว มีความเบา หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ และยังปรับเฟรมที่เบาลงไปอีก control รถได้สบายมากขึ้นนะไม่ว่าจะเลี้ยวเข้าโค้ง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เข้าซอย ถ้าคุณชอบสไตล์แบบนี้ผมแนะนำ All New Click หนึ่งหกศูนย์ นะครับ นี่แหละครับ ความเป็นจ่าฝูงในแบบของเจ และ All New Click หนึ่งหกศูนย์ จริง ๆ มีอีกเยอะมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเร็วแรงกับจ่าฝูงแห่งรถสปอร์ต automatic นะครับ ต้องมาลองตัวจริงที่ศูนย์ Honda Wing Center นะครับ ภารกิจแบบจ่าฝูงของเจวันนี้หมดลงแล้วครับ ถ้าใครอยากเป็นจ่าฝูง มาลองดิ จ่าฝูงใหม่ ลองดิ